Anime Defenders แล้ววันนี้นะครับผมจะใช้ reroll ทั้งหมด 3,700 กว่า reroll นะครับมาหา buff สุดโหดสุดหืดนะครับอย่าง Almighty จะกดให้ใครไปไม่ได้นะครับนอกจากพี่โกโจเรานั่นเองไอ้เหี้ยกูได้กลิ่นเค็มๆปลายจมูกนะครับคลิปนี้เกลือแน่เลยเนี่ย ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมนี่กับผมวันนี้นะครับอยู่ในเกม Anime Defender นะครับผมคลิปที่แล้วนะครับแน่นอนนะครับผมกดได้โกโจมา2ตัวนะครับแบบงงๆโอ้โหไอ้เหี้ยกูละ react ไม่ถูกเลยคือกูก็กะจะนั่งกินส้มเงียบๆของกูนะดูหน้าสุ่มเพลินดีไอ้เหี้ยตัวลับออกมา2ตัวเฉยแถม stat ตัวหนึ่งเนี่ยระยะมันมาเป็น S เลยนะครับผมซึ่งก็แน่นอนนะครับผมไปทำ stat มาเพิ่มแล้วผมบอกได้เลยว่าถ้า EVO เนี่ยนะครับสุดโหดสุดหื่น stat triple S แน่นอนโอ้ยเหี้ยเจ็บคอ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ VP Server รับกดผล Blox Fruits รับกด game pass All Star Blox Fruits เลขทุกแบบเลยที่กด gift game pass ได้ซึ่ง rate ดีมากและยังมีไก่ตัน Blox Fruits ขายนะครับผมซื้อง่ายนะครับแค่เติมเงินกดซื้อได้รหัสใครสนใจนะครับลิงก์แฟนเพจที่มีผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คนนะครับและหน้าเว็บไซต์นะครับผมจะแปะไว้ใต้คลิปนี้ตรงคำอธิบายเลยและตอนนี้เขามีบริการใหม่นะครับเติม Robux แบบกลุ่มเติมปุ๊บเข้ารหัสทันทีแต่เติมครั้งแรกเนี่ยต้องเข้ากลุ่มอย่างน้อย15 วันนะครับแต่เติมครั้งต่อไปเนี่ยไม่ต้องรอเลย <coughs> อย่าลืมไปช็อปกันก็ตัวผมเองนะครับก็ฟาร์มทุกวันนะครับ AFK นะครับผมมันก็จะได้ในเรื่องของ reroll มานั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมมีประมาณ 3,700 กว่านะครับจริงๆมีมากกว่านี้นะฮะแต่เอาไปแลกเอาไป trade นู่น trade นี่ไอ้เหี้ยเลยแค่นี้เลยก็หวังว่า 3,000 กว่าตรงนี้เนี่ยมันจะได้ Almighty นะเพื่อนผมจะมาสุ่มในล็อบบี้ trading นะครับผมคือมันเป็นสถานที่ที่กูกด Almighty ในครั้งแรกนั่นก็คือเจ้านี่เลยนะครับอัศวิน Ponytail ที่กูก็สุ่มแม่งได้กับมือเหมือนกันแม่ตึงมากเลยนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาสุ่มกันในเนี่ยนะเหี้ยรู้สึกตื่นเต้นว่าบรรยากาศเก่าๆมันกลับมาว่ะน้องๆนี่น่าจะเป็นคลิปแรกเลยบอกว่าที่เราทำคลิปสุ่ม trade แบบเป็นจริงเป็นจังเลยนะครับที่ไม่ได้กดเล่นในไลฟ์นะก็ใครสนใจนะฮะไปดูไลฟ์ได้นะครับผมไลฟ์แทบจะทุกวันเลยนะครับวันจันทร์พุธศุกร์นะครับผมก็ไลฟ์ช่วงประมาณ 2-3 ทุ่มเป็นต้นไปนะฮะไปติดตามกันได้แต่ถ้าวันไหนผมไม่ได้ไลฟ์นะครับจงเข้าใจว่า เลยนะครับผมโกโจนะครับตัวรับตัวใหม่นะครับผมยัง trade ไม่ได้เลยตอนนี้นะครับผมกับ reroll ประมาณ 3,700 เนี่ยน้องๆคิดว่ามันจะได้ Almighty ไหมคิดเห็นยังไงนะครับพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะครับผมซึ่ง buff Almighty เนี่ยมันเป็น buff ที่เหมาะกับไอ้เฮียนี่ที่สุดแล้วนะครับคือตัวรับทุกตัวนะครับเหมาะกับ buff เชี่ยนี่ถ้าผมได้ buff อื่นๆตรงนี้นะครับไม่ว่าจะ buff คู่ buff หา buff เอวอะไรมา combo คอมจอยยังไงก็ได้นะครับถ้าไม่มี Almighty เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเราหลีกทิ้งหมดเปิดด้วย roll แรกโอ้โหมาเป็นคี3ถ้า Almighty กูมาติดกับคี3นี่กูกระโดดเฮลั่นบ้าเลยนะแต่ว่ามันก็จะเป็นไปได้ยากนิดนึงมากล้าม2 hunter 2 hunter 3ป๊าบ hunter ไอ้เหี้ย hunter กูมาเป็นครอบครัวเลยก็คลิปนี้นะครับผมจะไม่ค่อยเน้นการตัดต่อมากนะครับถึงแม้ว่าสไตล์การพูดของผมเนี่ยมันก็เน้นให้ตัดต่อนั่นแหละแต่กูจะพยายามไม่ตัดเยอะนะฮะเราจะได้ทำคลิปลงบ่อยๆได้นะฮะแต่เกลือไปหน่อยนะ เกลือไปหน่อยไอ้เหี้ยวนอยู่ 3-4 buff ตรงเนี้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งมาทำเชี่ยอะไรจริงจังวะมึงกลัวโกโจกูไม่มีสมองเหรอมึงรู้หรือเปล่าว่าโกโจในสมองมันขั้นเทพเลยนะเว้ยเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่เผาสมองตัวเองตลอดเวลาอ๋อเพราะอย่างนั้นเกมเขาก็เลยให้ buff สมองมาไอ้เหี้ยสมองจะได้เยอะขึ้นเงี้ยไร้สาระนะฮะไปต่อนะครับกลับมา ไอ้เหี้ยกูชักจะเริ่มปวดหัวแล้วนะครับตีเร็วมาคิไอ้เหี้ยมันมีแต่ buff พวกนี้ว่ะมันไม่มี buff อื่นเลยว่ะน้องๆคือแบบเอา buff แบบที่มันแบบ0.5 บูอายกูมาละไอ้เหี้ย White Dragon เลยไหมล่ะมึงคือจริงๆมันก็ดีนะสำหรับตัวนี้นะครับเพราะว่ารูปแบบการโจมตีสุดท้ายเนี่ยมันเป็น full AOE นะครับได้ buff นี้ไปนี่คือโหดมากเลยนะครับถ้าได้คู่กับ Almighty นะมึงฮะกูตึงก็ต้องรีทิ้งมาแล้วแหละนะฮะ Swiftness มาไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นอะไรจังวะไอ้สมองเนี่ยต่อฮะคีหนึ่ง Hunter สอง Swift ไอ้เหี้ยเริ่มไม่มี3แล้ว3 2 3 3 1 1 1ไอ้เหี้ยคือมันจะต้องมีสมองในทุกๆอนูเลยใช่ไหมไอ้เหี้ยคือกด buff อะไรปุ๊บมันจะต้องมีสมองแทรกมาตลอดเลยอะไอ้เหี้ยกูกลัว กูว่ามันชักจะเริ่มอุ้ยเฮีย buff 0.8 มากูบอกเลยนะไอ้ buff เชี่ยนี่ถ้ามึงได้คู่กับ Almighty นะมึงไอ้เฮียโกโจกูโคตรเทพกูว่าน่าจะเทพที่สุดแล้วนะครับผมต่อให้ 0.1 กับ 0.2 อยู่ด้วยกันมันยังไม่เทพนะ 0.1 อยู่กับไอ้เฮียเนี่ยแต่ในเมื่อมึงมา buff เดียวแบบนี้กูก็ต้องรีที่โอ้ มีทั้งตามีทั้งสมองแหมถ้ามันมี3 buff 4 buff ได้นะกูว่ามือตีนมาครบอ่ะเอาแบบดีๆได้แล้วมั้งไอ้เฮียสมองกูมาอีกแล้วนะพอแล้วเอาแบบดีๆได้แล้วไอ้เฮียวันนี้พอสังเกต Hunter เยอะไปหน่อย โอเคไม่โอเคเฮียกูพูดไปงั้นแหละชิบหายสมองไอ้เฮียสมองมาบ่อยมากเลยนะไอ้เฮียเดี๋ยวนะเปอร์เซ็นต์การออกมึง 10% นะแต่ทำไมความรู้สึกเหมือนมึงมาบ่อยจังวะแปลกๆนะครับผมต่อฮะ Almighty วันนี้กูต้องได้นะไม่ได้กูไม่นอนอู้ buff คู่นะฮะโอเคอยู่แต่ไม่นะครับผมเราต้องไปให้สุดนะวันนี้ เริ่มแล้วกูได้เปลี่ยนเซิร์ฟวันเนี้ย เปลี่ยนไหมเปลี่ยนหรือเปล่าโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยรองเท้ามาเยอะไปหัวแล้วมาตีนแล้วมากะโหลกสมองอะไรวะเนี่ยกูว่าได้เปลี่ยนเซิร์ฟนะแต่ผมจะให้โอกาสเซิร์ฟนี่อีกนิดหนึ่งนะครับผมเผื่อมันจะให้เรานะครับเยอะเนี่ย 0.8 มาบ่อยแล้วนะตอนเนี้ยผมว่าดวงมันเริ่มมานิดหนึ่งนะครับผมไอ้เหี้ยกู auto click เลยได้ไหมกูขอแบบนั่ง react อย่างเดียวไปเลยไม่ได้กูไม่นอนวันนี้นะครับโอ้ยไม่ได้ทัดไอ้เหี้ยมัน buff ตัวตังแหมกะทีตัวตังนะไม่เคยออกละ buff เหี้ยเนี่ยจะชอบทะลึ่งไปออก Almighty เรื่อยเลยไปฮะต่อฮะไอ้เหี้ยเราไม่หยุดอยู่แค่นี้หรอกนะครับผมคือวันนี้ยังไงมันก็ต้อง Almighty นะฮะคือถ้าได้ buff คู่จะดีมากนะครับผมคือคู่กับอะไรก็ได้นะครับยกเว้นสมองนะกูไอ้เหี้ยไอ้สมองเนี่ยมันชักจะเริ่มคู่กับ buff หลายตัวแล้ววะไอ้เหี้ยกูกลัวมันไปคู่กับ Almighty จังเลยวะซึ่งเราก็กดมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับผมคือยังไม่ตก 3,000 เลยนะครับดีโลเรานะครับผม ขี้กระยะนะฮะไม่เอาโอ้นะครับผมสมอง double สมองไอ้เหี้ยโอ้โห triple สมองไอ้สัตว์น้องๆว่าเราควรจะเปลี่ยนเซิร์ฟหรือยังฮะ มาเซิร์ฟใหม่ดวงใหม่นะครับ Hunter 3นะครับเปลี่ยนเป็นโอ้โหเปลี่ยนเป็นกล้าม3นะครับไอ้เหี้ยกากกว่าเดิมอีกมั้งคี2บูไอเฮ้ยเปิดได้สวยแบบนี้ยังไงฮะเปิดสวยก็ต้องปิดสวยด้วยเอ้ยกล้ามโอ้ยเอ้ยกล้ามเยอะไปหน่อยหรือเปล่ามารองเท้า double รองเท้า ระยะเอ้ยมันค่อยๆไล่ขึ้นว่ะโอ้โหเหมือนจะโหดไอ้เหี้ยแต่ไม่นะฮะเอาคี3มาป้า Hunter 2โอ้โหไอ้เหี้ยแต่มันลดลงเรื่อยๆเลยวะไปฮะไอ้เหี้ยกูว่าถ้ากูมานั่ง react เวอร์แบบนี้นะฮะกูว่าคลิปนี้ชั่วโมงหนึ่งไปกันเรื่อยๆชิวๆเลยนะฮะตอนนี้เราเหลือประมาณ 2,900 นะฮะ 2,800 แล้วนะครับผมไอ้เหี้ยกูว่ากูชักจะเริ่มใจสั่นๆแล้วว่ะไอ้เหี้ยกูว่าไอ้เหี้ยวันนี้เราอาจจะไม่ได้ Almighty ก็ได้นะ
A few moments later.
เฮ้ย เฮ้ยมันใกล้เข้าใกล้ครึ่งทางแล้วนะเพื่อนไอ้เหี้ยกูว่ากูชักจะเริ่มเสียวว่ะไอ้เหี้ยกูว่ากูชักจะเริ่มเสียวจริงๆละคือใน stream เนี่ยกูกดไม่กี่อันกูได้เลยนะประมาณ10 โล 20 โลเองโอ้ยเหี้ยนี่แม่งมากันแต่ buff กากๆไอสัตว์ buff เก่งๆไม่มาเลยคืออย่างน้อยมึง Requiem ให้กูชื่นใจได้ไหมถึงแม้ว่ากูจะรีก็ตามแหละเหี้ยแต่อย่างน้อยแบบเอ้ยมันต้องมี buff ดีๆโผล่มาบ้างเด้อุ้ยโหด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 อยู่นะฮะแต่ถ้ามันอยู่กับตัวอื่นอาจจะพอโอเคนะตัว support อะไรอย่างงี้นะฮะแต่อยู่กับไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยมันตัว damage อะไม่ได้ฮะต้องไปต่อนะครับผม Almighty เท่านั้นนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับผมคือ Almighty มึงจะคู่กับอะไรก็ได้นะครับยกเว้นกล้ามไม่ใช่ยกเว้นสมองไอ้เหี้ยจังหวะนี้เราใกล้จะเข้าสู่หลักพันแล้วโอ้ยโซนิกไอ้เหี้ยมาครั้งแรกขอบคุณจริงๆนะฮะแต่ไม่ดีกว่าเฮ้ยมาเกือบครบแล้วไอ้เหี้ยจังหวะนี้ขาดแค่ Requiem แล้วไอ้เหี้ยมึงจะได้มากันครบทั้งครอบครัวเทรดเกมนี้เลยเชี่ยเอาจริงมากวันนี้เนี่ยผมกำมา 3,000 กว่า reroll เนี่ยผมมากับความคาดหวังนะเว้ยไอ้เหี้ยกูคิดว่ายังไงยังไงมันก็ต้องได้นะ double สมองก็อย่าเกินไปเกินไปเอา double hunter 2ด้วยโอ้โหไอ้เหี้ยกูเริ่มเห็นลางเจงละมันต้องได้สักทีนึงแหละไอ้เหี้ยกูกดรัวๆ auto click เลยนะครับผมไม่ต้องมานั่งคลิกเองแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้กูขี้เกียจคือเกมนี้เนี่ยเวลามีเพชรทีนึง reroll ทีนึงมันเยอะนะครับผมคือมานั่งกดทีละคลิกเนี่ยมันไม่ไหวฮะมันต้องได้ด้วยไอ้เหี้ยจังหวะนี้เรามาเกินครึ่งทางแล้วนะฮะนะครับผมครึ่งทางแรกเจ๊งนะฮะมาดูว่าครึ่งหลังจะเป็นยังไงเฮ้ยเหี้ยมึงต้องมาแล้วมั้งเพื่อนไอ้สัตว์คือไอ้โอ้ยดิ Requiem ถึงแม้กูจะบอกว่ามึงยังไม่ออกมานะครับผมแต่กูไม่อยากให้มึงออกมาเลยนะครับผมคือมึงเนี่ยเป็น buff ที่พอมาแล้วเนี่ยกูจะรู้สึกแย่ที่สุดเก็บไม่ได้นะครับผมเป้าหมายมีเพียงหนึ่งเดียวครับกูบอกแล้วนะครับผมใจเราแข็งพอฮะวันนี้ นะฮะคือถ้า reroll ตรงนี้หมดกูไปฟาร์มใหม่ฮะยากตรงไหนวันนี้ได้ content เด็กๆได้สนุกดูกูเกลือนะครับมีแต่ win นะวันนี้แต่บางทีกูก็อยาก win บ้างอะกูก็ขี้เกียจไปฟาร์มอะเพื่อนใช่ไหมใช่ไหมเพื่อนเฮ้ยให้มาเฮ้ย 0.2 ก็มาแล้วเนี่ยจังหวะนี้กูได้ครบทุก buff แล้วนะไอ้เหี้ยขาดแค่ Almighty เท่านั้นคือมึงเล่นตัวขนาดนี้เนี่ยถ้ามึงออกทีมมึงต้องออก buff คู่แล้วนะคือมึงจะได้ buff อะไรก็ได้คือมันทำให้ตัวเก่งขึ้นหมดนะครับยกเว้นสมองแต่ไม่แน่นะฮะถ้าได้คู่ buff สมองจริงเวลาแบบ patch อัปเดตนะครับ cap level ตัวละครเพิ่มขึ้นเฮ้ย Almighty บวกสมองเนี่ยทำให้เก็บเวลเร็วขึ้นไงแต่มันก็ดูจะไร้สาระไปนิดนึงนะครับผมคือกูอยากให้ตัวละครกูมันเก่งขึ้นนะครับไม่มากก็น้อยนะครับผมคือถ้ามึงเอาสมองมามึงไม่ต้องเอามากูยอมมาแบบ Almighty เดียวดีกว่าไอ้เหี้ยคือแค่ Almighty เดียวกูจะได้หรือเปล่าคลิปเนี้ยและคือตอนนี้กูก็เริ่มจะเบื่อแล้วไอ้สัตว์คือแม่งเล่นตัวชิบหายเลยโกโจกูนะครับสุ่มออกมาเนี่ยได้อย่างง่ายนะครับทำไม buff มันออกยากอ่ะโอ้เนี่ยเราเหลือต่ำพันแล้วนะครับเหลือแค่900เท่านั้นเองนะครับผมกดได้ประมาณ100 200 ทีอะไรประมาณนั้นมั้งฮะคือกูเห็นโกโจ Almighty กันเต็มกลุ่มไอ้สัตว์กูจะเป็นหนึ่งในนั้นไม่ได้เหรอจังหวะนี้มึงต้องมาได้แล้วเพื่อนต้องมาได้แล้วไอ้เหี้ยทำไมมึงออกแต่ buff กากๆวะเฮ้ยชิบหายลงลุงไม่มีบ้างเลยเหรอเอามีแต่สมองเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยได้แล้ว ไอ้เหี้ยแม่งเล่นตัวตั้งนานนะครับมาแล้วนะครับผม Almighty นะครับ buff ที่โหดที่หื่นที่สุดในเกมนะครับผมน่าเสียดายนะครับเขามา buff เดียวว่ะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะไอ้เหี้ยมันก็โหดแล้วนะครับผมซึ่งเราใช้ reroll ไปทั้งหมดประมาณ 2,000 ไปปลายๆปะเอาไว้เดี๋ยวเรา EVO แล้วก็มารีวิวทีเดียวเลยละกันนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับวันนี้กูขออนุญาตบิดไปนอนแล้วว้าวนอนหลับฝันดีว่ะคืนนี้